สวัสดีครับ วันนี้ออกมาหามิ้มบ่ายโมงกว่าแล้วครับผม เพิ่งได้มิ้มไปสองรังน้อยๆเท่านี้ครับผม รังน้อยๆนะครับ มาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม มากัน3คนครับ ก็ดาราแล้วก็เจ้าตัวเล็กครับผม แฟนป่วยปวดท้องครับผม นี่ครับมิ้ม ไปครับขอตีครับผมฝนมาแล้วครับผม เริ่มจะตก เมื่อกี้เจอผึ้งไว้2รังครับผม แต่ยังอ่อนอยู่ ยังตีไม่ได้ครับผม ไม่ได้ถ่ายซะ ก็รังใหญ่นะครับ เอ๊ะมันน่าจะมีตรงนี้อีกนะเนี่ย มาที่เก่าครับผม แถวบ้านที่ว่าน้ำดีๆที่ผมได้สวยๆไปเยอะๆน่ะ เลยที่นี่มาดูซ้ำอีกครับผม เพราะว่าเกือบ2อาทิตย์แล้วเนาะ เลยก็มาเจออีกหนึ่งรัง ไปเดี๋ยวผมขอตีรังนี้ก่อนเลย ได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวฝนตก จะกลับบ้านกันไม่ได้จ้ะ ไปครับ ตีออกมาแล้วครับผม ดาราถือ สวยครับผม ตัวอ่อนเต็มรัง เห็นไหมครับ สวยครับ นี่เจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
ไปครับ ไปดูกันใหม่ เผื่อจะเจออีกครับผม
รังนกกระจอกจากร่วงเป็น
เดินมาได้อีกหน่อยครับผม มาเจอรังนี้ครับผม ผึ้งเกาะครับผม เพิ่งมาจับ ยังไม่มีรังครับผม ใหม่นะครับ
ยิ้มไหม
ไปครับ ไปดูใหม่ อันนี้มีใหม่ครับผม
มาเรื่องหรอ
ยังไม่มีรังครับ ครับ
เอา
อันนี้อีกหนึ่งรังที่ <laughs> ถ่ายวันนั้น อีรังกระเปาะ นะครับ จะมีน้ำหรือเปล่า มีรังหรือเปล่า
เจ้าตัวเล็กอยากตี
เดี๋ยวขอดูก่อนครับผม ว่าจะมีไหม ไอ้หนู จุดควันใส่ เอาชะโงกหน้าเข้าไปดู
ไม่มี
ให้ต่อยให้ตาย เอา ชะโงกหน้า
วัน
ควันอะไร
เอาขวัญมาใส่
ไปเช็ค จากเขาอ่ะ
ดูครับผม กัดปะ <laughs> หน่อยเดียว ไปครับ ไม่เอา ไม่มีอะไร ไปครับผม
ไป
ไปดูใหม่ครับ
มีน้ำหน่อยเดียว
เดินมาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม นู่นครับผม อยู่กับต้นจิก นะครับ อันนี้มีรังแล้วครับผม เมื่อกี้ก็เจออีก2รังใหม่ ไม่มีรังใหม่จัด นะครับ เลยมาเจอรังนี้ มิ้มลงเยอะครับผม แต่ลงใหม่ครับผม ไปครับ ขอตีรังนี้ครับผม
อยากตีอ่ะ
ตีมาแล้วครับผม สวยครับ รังขาว เต็มแผ่น
เมื่อกี้เจอหนู
ดูน้ำครับ น้ำมีในหลอดนิดๆครับผม ไป พอได้ครับผม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำ ก็พอได้ครับผมไปครับ
ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
แต่รังสวยครับผม
โคตรหนู
เมื่อกี้แย่รังหนู นู่น โดนมา ไม่เห็นมิ้ม มิ้มลงมาต่อย ดาราซะวิ่งเป็นกิโลเลยครับผมเจ้าตัวเล็กไม่โดน
สมน้ำหน้า
บอก
แต่หนูเจอหนูตัว
วันนี้กู save มาอย่างดีแต่โดนครับผม เจ้าตัวเล็กไม่ได้ save อะไรเลยไม่โดนนะครับไปหาต่อครับผม
อ๋อพ่อจะไปหา
เดินมาได้อีกหน่อยครับผมก็มาเจออีกหนึ่งรังครับผม อาจจะเต็มแผ่นเหมือนกันนะครับ นู่นครับผม รังไม่โตครับเท่าๆกันหมดเลยมิม นะครับ มิมลักษณะนี้ก็ <laughs> คือยังไงเราตีกันบ่อยจัดมันก็เล็กลงเล็กลงเนาะ ไปครับขอตีครับผม ตีเสร็จแล้วครับผมสวยมากครับผมนี่เจ้าตัวเล็กถือ ดูน้ำปิดตาสวยสวยกว่าเมื่อกี้ดูรังดิ ไปครับไปหาใหม่ ครับผม
ขึ้นทางนั้น
ส่งนู่นเลยไป เดินมาได้อีกหน่อยครับผมมาเจอนี่อีกหลัง
เอาเสียให้กดจับ
โหอยู่ในพุ่มนี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ ครับผมมองไม่เห็นเลยมันทึบครับผม นู่นเลยครับไปขอตีครับ
มันออกมาโบ ตัวนี่เลยอ่ะ ตัวโทรศัพท์เลยอ่ะ
เนี่ยครับมีหมกจะไม่เห็น ล้างครับผม ไม่มีน้ำสักหยด ไปครับไม่เอาครับผม
ไปจ้า
ไปหาใหม่ครับ หมัวได้ขับยิงหนูกัน มาเจอมิ้มใหม่ครับผม นู่นครับ โอ้โห เจอกันใหม่ไปครับไปหาใหม่ครับผมโอ้ยร้อนเลยครับผม เสียงเครื่องรบกวนหน่อยครับผม ที่เจอมิ้มใหม่เมื่อกี้นะครับก็มาเจอรังนี้ครับผมเบลเลอร์เลยครับผม นู่นเลยครับอยู่ข้างในนู่นเลยครับผม ผมกลัวจะแก่และไม่มีน้ำด้วยครับผม ไปครับขอตีครับผม ลุ้นกันครับ ออกมาแล้วจริงอย่างที่ผมว่าครับผม ลุ้นน้ำปิดตานิดนึงแก่ครับผมเอาไปปิ้งกินครับผม <laughs> ขอครับอย่าว่ากันนะครับผม เอาไปปิ้งกิน ไปครับไปหาใหม่ ถ้าไม่เจอก็จะกลับบ้านแล้ว ไปครับผม เดินมาได้อีกหน่อยครับผม รอยคนตีครับแต่ไม่ย้ายครับผม มิมอยู่นู่นมีรังแล้วครับผม นู่นเลยครับ
อันนี้มียังไหม
ไปครับขอตีครับผม ตีออกมาแล้วครับผมเต็มแผ่น น้ำไม่สวย ไปครับกลับบ้านดีกว่า บ่าย 2แล้วครับผม ไม่ไหว ร้อนด้วยครับ เฮ้ย มัน สวยมั่งไม่สวยมั่ง อันนี้เต็มแผ่นสวยดีครับผม แต่น้ำไม่ดี นะครับ ช่วงนี้แย่ อาจจะไม่หาแล้วครับมิ้ม อาจจะ ไป หาอะไรอย่างอื่นกัน เนาะ
กดกลาง
ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ดิ